สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับเกจิชื่อดังนะครับจังหวัดชัยนาทครับหลวงปู่ศุขหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับและวัตถุมงคลยอดนิยมมาแบ่งปันกันนะครับเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับรายการแรกมาที่รายการนะครับแบงค์ขวัญถุงปี 2556 ครับพี่ รุ่นนี้ออกตรงโดยวัดนะครับโฆสิตารามเลยนะครับแบงค์ขวัญถุงหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามนะครับรุ่นนี้ออกปี 56 นะครับรุ่นศิษย์สร้างถวายบูชาคุณนะครับรุ่นนี้ครับก็จะออกพร้อมกันกับพุทธกวักแล้วก็พระหลายรุ่นเลยครับที่ศิษย์สร้างถวายนะครับจำหน่ายหน้าตู้วัดนะพี่นะ แบบนี้นะครับเป็นแบงค์ขวัญถุงนะครับแบงค์ขวัญถุง 1,000 บาทนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังหลวงพ่อนะครับกำลังเสกวัตถุมงคลแบบนี้เลยนะครับขอให้ศิษย์ทั้งหลายจงอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนครับแล้วก็จะมีนะครับศาลานะครับเก็บสรีระนะครับหลวงพ่อครับในสมัยที่ยังไม่บูรณะแบบนี้เลยนะครับ สวยนะพี่นะยันไตรสรณคมต่างๆนะครับธนบัตรขวัญถุงก็เกี่ยวกับทางด้านนะพี่นะโชคลาภต่างๆดีนะครับทางด้านนะครับเมตตามหานิยมดีนะครับแบ่งให้นะครับใบนี้นะครับแบ่งให้ใบละ150 บาทเท่านั้นนะครับราคาน่าเก็บเลยครับแบบนี้นะพี่นะ หายากด้วยนะครับเป็นปีลึกนะครับปี56นะพี่นะ ต่อมาครับมาที่นะครับแบงค์ขวัญถุงธรรมดาไปแล้วนะครับมาที่แบงค์นะพี่นะแบงค์ใหญ่นะครับแบงค์ใหญ่ครับเหมือนแบงค์เล็กนะพี่นะแต่เป็นขนาดใหญ่นะครับเป็นแบงค์ขวัญถุงขนาดใหญ่นะพี่นะสภาพเก็บครับพี่ มีรอยพับหน่อยนึงนะพี่นะมีรอยพับหน่อยนึงครับแบบนี้นะครับแบงค์ใหญ่ครับแบงค์ขวัญถุงด้านหลังเป็นหลังครึ่งองค์หลวงพ่อกวยครับศิษย์สร้างถวายบูชาคุณนะครับปี 2556 ครับแบ่งให้นะครับใบนี้ครับใบใหญ่ใบละ250 บาทเท่านั้นนะครับหายากมากครับพี่แบบนี้นะพี่นะแบงค์ใบใหญ่นะครับ ต่อมานะครับแบงค์ใบใหญ่ไปแล้วมาที่นะครับรูปถ่ายปี58นะพี่นะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับขนาดบูชานะพี่นะขนาดบูชาปี 2558 ครับจะเล็กกว่า 5x7 หน่อยนึงนะครับแบบนี้นะพี่นะเป็นรูปขนาดนะครับขนาดประมาณสัก 4-5 นิ้วนะพี่นะอาจจะเล็กกว่า 5x7 หน่อยนึงนะครับแบบนี้ครับจะเป็นสภาพผ่านการใช้นะพี่นะถ้าเกิดเป็นรูปบานเล็กนะพี่นะบานเล็กแบบกรอบเดิมวัดนะครับเล่นหากันบานนึงก็ต้องมี 3,000 กว่าบาทขึ้นแล้วนะครับบานนี้เป็นบานบูชานะพี่นะบานละ200 บาทนะพี่นะขอพี่ๆรับสภาพได้นะครับรายการต่อมาเลยนะครับมาที่นะครับเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับย้อนยุคปี 2500นะครับ66นะครับรุ่นนี้ย้อนยุคนะครับปี 2466นะพี่นะเป็นเหรียญนะครับห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงนะครับบล็อกธรรมดานะครับรุ่นนี้ครับเขาจะมีแยกบล็อก2บล็อกนะครับจะมีบล็อกทองแดงนะครับกับบล็อกทองคำนะครับถ้าแบบนี้เป็นบล็อกทองแดงนะพี่นะบล็อกปั๊มเหรียญทองแดงปกติครับพี่แต่ถ้าเกิดเป็นบล็อกทองคำอาสนะจะคมครับใช้ปั๊มเหรียญทองคำปั๊มเหรียญเนื้อเงินแบบนี้นะพี่นะแล้วก็ปั๊มเหรียญเนื้อนวะนะครับถ้าเกิดเป็น นะครับบล็อกอาสนะคมนะพี่นะแบบนี้บล็อกทองแดงธรรมดาครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญที่นิยมมากนะครับจำนวนการจัดสร้างครับทั้งหมด 200,000 เหรียญครับแต่ไม่พอกับลูกศิษย์ท่านนะครับพี่นะจำหน่ายจากวัด1เดือนนะครับก็หมดจากวัดไวเลยนะพี่นะรุ่นนี้นะครับด้านหลังเป็นหลังยันใบพัดนะพี่นะเกี่ยวกับทางด้านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยต่างๆนะครับรุ่นนี้นะครับมีรันเลขกำกับชัดเจนด้วยนะครับรุ่นนี้มีเก๊มีปลอมมีเสริมเยอะมากนะครับการดูตำหนิแท้เลยครับพี่ต้องดูที่นะครับ ดูที่นะครับจุดไข่ปลานะพี่นะจะมีเป็นเส้นเฉียงนะครับชัดเจนแบบนี้นะครับแล้วก็ดูที่นะครับเหรียญจะคมนะพี่นะจะไม่บวมนะครับเหรียญจะคมสวยไม่บวมนะพี่นะ ใบหน้าคมชัดแบบนี้เลยนะครับซีลเดิมจากวัดนะพี่นะวันนี้ได้เข้ามาทั้งหมด2เหรียญนะครับแบ่งให้นะครับเหรียญละ400บาทนะครับเหรียญละ400บาทเท่านั้นนะครับเหรียญหลวงปู่ศุขรุ่นนี้ครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังนะครับหลายคณาจารย์เลยครับพี่มาร่วมเสกนะครับรายการต่อมาครับมาที่เหรียญหลวงปู่ศุขนะครับพิมพ์ซุ้มระฆังนะพี่นะพิมพ์ซุ้มนะครับเป็นพิมพ์ซุ้มรัศมีมหาลาภนะครับปี55ครับออกตรงโดยวัดท่านเลยนะครับออกตรงโดยวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับเป็นเนื้อหล่อชินตะกั่วนะครับซึ่งเป็นเนื้อเก่าของนะครับพระโลหะเก่าพระหลอมของประพันธ์มณฑลเก่าๆครับ เขาก็นำมาหลอมนะพี่นะนำมาหลอมเป็นพิมพ์นี้ขึ้นมาครับพิมพ์ซุ้มนะครับรัศมีมหาลาภนะครับเกี่ยวกับทางด้านแหวกม่านแหวกภัยแหวกอุปสรรคดีด้วยครับพี่รัศมีนะครับล้อมรอบองค์นะพี่นะเมตตามหานิยมดีนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่าสุขนะพี่นะด้านหลังเขียนว่าสุขพิมพ์นี้หายากมากนะพี่นะไม่ค่อยมีหมุนเวียนนะครับไม่ค่อยมีหมุนเวียนนะครับ องค์นี้นะครับแบ่งให้องค์ละ250บาทนะครับบวกบางๆให้เลยนะครับบวกบางๆให้เลยครับมวลสารชนวนเก่าหลวงปู่ศุขเยอะมากนะครับออกตรงโดยวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ สวยเลยนะพี่นะแบบนี้นะครับ250บาทนะครับเด็กผู้หญิงคล้องได้นะครับน้ำหนักเบานะไม่หนักเกินไปนะครับไม่เบาเกินไปด้วยนะครับสวยเลยครับ250บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต่อมานะครับมาที่นะครับมาที่เหรียญหลวงปู่ศุขนะครับทรงนะครับย้อนยุคนะครับหลักเมืองชัยนาท21นะครับรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นทำบุญกฐินวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับเนื้อนะครับ อาจจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่นะทองเหลืองทองฝาบาทแบบนี้เลยนะครับเหรียญหลวงปู่ศุขยืนถือไม้เท้านะครับเหรียญหลวงปู่ศุขรุ่นนี้เป็นกฐินปี63นะพี่นะกฐิน63นี้ก็มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับเอาไป200บาทนะพี่นะแบบนี้นะครับกฐินปี63วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ200บาทจัดส่งฟรีครับแบ่งให้เลยนะพี่นะเหรียญนี้นะครับเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับเกจิชื่อดังนะครับจังหวัดชัยนาทครับหลวงปู่ศุขลือชานะพี่นะต่อมานะครับมาที่เหรียญปั้นย่อครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญปั้นย่อนะครับหลวงปู่ศุขครบรอบนะครับ100ปีเหมือนกันนะครับ2466 256ครับรุ่นนี้จะออกในช่วงนะครับกลางปีรุ่นนี้ออกเดือนธันวานะครับออกในวันที่นะครับออกในวันที่ 21นะพี่นะรุ่นนี้ครับครบรอบนะครับชาตการครับรุ่นนี้ครับผมจำได้เลยนะครับตอนผมไปต่อแถวเช่านะครับเป็นช่วงหน้าหนาวพอดีนะพี่นะรุ่นนี้ครับก็นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่หมดจากวัดไวเลยครับ เป็นเหรียญปั้นย่อนะครับเหรียญปั้นย่อหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเท่าครับถ้าเกิดเป็นพิมพ์ที่หมดวัดตั้งแต่วันแรกก็จะเป็นพิมพ์นะครับห่วงเชื่อมนะครับแบบนี้จะเป็นพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์ปั้นย่อครับเขาจะปั้นองค์หลวงปู่นะครับนูนขึ้นมาจากพื้นผิวนะพี่นะเนื้อชนวนด้วยครับแบ่งให้นะครับ300 บาทนะพี่นะแบ่งให้องค์ละ300 บาทเท่านั้นนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับพี่นะหลวงปู่ศุขปั้นย่อนะครับปี 2566 ครับรายการต่อมาครับมาที่เหรียญยืนนะครับเหรียญยืนกฐินนะครับปี 2564 ครับรุ่นเศรษฐีแสนล้านนะครับรุ่นนี้ครับ เหรียญกฐินยืนนะพี่นะ เหรียญกฐินยืนนี่เอาไป250 บาทนะครับหลังท้าวเวสสุวรรณครับเป็นรุ่นนิยมด้วยนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญกฐินยืนนะพี่นะยืนถือไม้เท้าแบบนี้ครับหลวงปู่ศุขยืนถือไม้เท้านะพี่นะ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับกฐินปี64นะครับ เหรียญนี้สวยเลยนะครับพี่นะออกตรงโดยวัดท่านด้วยนะครับ250 บาทจัดส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทยให้นะครับรายการต่อมาครับมาที่นะครับคะแนนนะครับเป็นสมเด็จคะแนนหลังเลข8ของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นครับหายากมากครับพี่หายากมากครับจิ๋วแต่แจ๋วนะพี่นะคะแนนนะครับรุ่นนี้เป็นเนื้อทองนพเก้านะครับคะแนนหลังเลข8ยุคต้นหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นครับ Infinity นะครับเป็นเลขแห่งความสำเร็จนะพี่นะเลข8แบบนี้นะครับคะแนนหลังเลข8หลวงพ่อวิชัยครับเอาไปองค์ละ250 บาทเท่านั้นนะครับรุ่นนี้หายากมากครับ รุ่นนี้หายากมากครับเป็นเหรียญหล่อครับเป็นเหรียญหล่อประกบแบบนี้นะพี่นะคะแนนหลังเลข8นะครับได้มา2เหรียญครับพี่ ได้มา2เหรียญเท่านั้นนะครับเหรียญละ250 บาทนะพี่นะจิ๋วแต่แจ๋วครับคะแนนหลังเลข8ของหลวงพ่อวิชัยนะพี่นะ รายการต่อมานะครับมาที่พญาไก่นะพี่นะ พญาไก่หลวงพ่อวิชัยปี68ครับ อุดพลอยเศษเก่าหลวงพ่อกวยเยอะมากแบบนี้นะครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่ปรงหลวงปู่เย็นนะครับมวลสาร3องค์ครูนะพี่นะสร้างทั้งหมดนะครับ60ตนนะครับ60องค์นะพี่นะ60ตัวครับขออภัยครับพี่พญาไก่นะครับเกี่ยวกับทางด้านโชคลาภนะครับเกี่ยวกับทางด้านโชคลาภครับแบ่งให้ตัวละ650ครับ ตัวละ650นะพี่นะพญาไก่นะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับ ต่อมามาที่เหรียญนะครับ มาที่เหรียญนะครับรุ่นมหาลาภนะครับกฐินนะครับปี 2564 เหมือนกันนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญหลักนิยมเลยครับเหรียญนะครับเหรียญมหาลาภนะพี่นะหลวงปู่ศุขนะครับหลังคุดนะพี่นะเกี่ยวกับทางด้านมหาอำนาจนะครับมหาลาภด้วยนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นประสบการณ์เลยครับพี่เป็นรุ่นที่โด่งดังมากนะครับพี่นะอักขระหมื่นกว่ายันอยู่ในเหรียญเดียวนะครับพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนั่งนะครับพัดยศแบบนี้นะครับ กฐินนะครับออกตรงโดยวัดท่านเลยนะครับเหรียญนี้แบ่งให้เหรียญละ300นะครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยนะครับเหรียญละ300บาทเท่านั้นนะครับเหรียญนี้นะพี่นะเหรียญกฐินหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ ต่อมาครับมาที่นะครับ มาที่รายการนะครับปี35ครับเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับเหรียญเล็กนะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์ปี 2535ครับยืนถือไม้เท้าหลังยันใบพัดนะครับรุ่นนี้ครับเกจิหลายคณาจารย์เลยนะครับรวมเสกครับอาทิเช่นหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะพี่นะรุ่นนี้หลวงพ่อจวนวัดหนองซุ่มนะครับก็มาร่วมเสกด้วยนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังหลายคณาจารย์เลยนะครับพี่นะรวมปลุกเสกนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับแล้วก็เกจิหลายคณาจารย์ร่วมเสกครับเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บเลยนะครับเหรียญยืนถือไม้เท้าออกในนามครับเทคนิคชัยนาทนะครับเหรียญนี้ครับเนื้อเงินนะพี่นะแบ่งให้300บาทนะครับแบ่งให้เหรียญละ300บาทครับขนาดเล็กนะพี่นะน่าเก็บเลยนะครับ ต่อมาครับมาที่รูปถ่ายนะครับรูปถ่าย2มหาบารมีนะครับหลวงปู่ศุขนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับลูกศิษย์กับอาจารย์นะพี่นะรุ่นนี้นะครับออกในนามนะครับโรงเรียนนะครับเนินขามนะพี่นะ โรงเรียนเนินขามครับ เป็นรูปนะครับที่นะครับหลวงปู่ศุขกับหลวงพ่อกวยครับอยู่ใน1บานนะพี่นะ2มหาบารมีนะพี่นะหลังอักขระยันครูของแต่ละนะครับเกจิครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่ศุขแบบนี้นะครับเป็นชุดนะครับเป็นเนื้อกรรมการด้วยครับพี่ต่อโค้ดกอไก่นะครับสวยเลยนะพี่นะแบบนี้นะครับรูปขาวดำนะครับรันเลข61ด้วยครับเลขสวยนะครับ องค์นี้รันเลข61ครับผมมี2องค์นะพี่นะ มี2องค์ครับอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นเลขนะครับเลข54รวมกันได้9นะครับองค์นี้เลข61เอาไปบานละนะครับบานละ550บาทนะพี่นะ บานละ550บาทเท่านั้นนะครับน่าเก็บเลยนะครับ2มหาบารมีนะครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่ศุขนะพี่นะ รายการต่อมานะครับมาที่ปกโพครับพี่สมเด็จปกโพนะครับหลวงพ่อวิชัยปี56รุ่นองค์ครูนะครับออกวัดหัวเด่นครับมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยเยอะมากนะครับเนื้อขาวแบบนี้นะครับเนื้อขาวอิทธิเจรุ่นองค์ครูปี56นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อขาวนะพี่นะเนื้อขาวแล้วก็อีกองค์หนึ่งจะเป็นเนื้อทองนพเก้านะครับเนื้อเป็นว่านสบู่เลือดผสมทองนพเก้าครับ ปกโพแบบนี้ครับร่มเย็นนะพี่นะ ปกโพร่มเย็นนะครับหลวงพ่อวิชัยปี56เอาไปองค์ละ200นะครับองค์ละ200บาทเท่านั้นครับเหลือแค่อย่างละ3องค์นะพี่นะ แล้วก็แหวกม่านนะครับสมเด็จแหวกม่านปี56ก็มีนะครับวันนี้ได้เข้ามาเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ ลงทองครูครับปัดทองนพเก้าแบบนี้เลยนะครับเป็นเนื้อกรรมการครับเอาไปองค์ละ200นะครับองค์นี้ครับเป็นแหวกม่านพิมพ์คะแนนพิมพ์จิ๋วครับรัศมีแบบนี้นะครับแหวกม่านมารวิชัยครับพี่แบบนี้นะครับ องค์ละ200นะครับของหลวงพ่อวิชัยปี56นะพี่นะ ต่อมามาที่เหรียญ นะครับพุทธศิลาครับหรือว่าหลวงพ่อ3นะครับปี21วัดโพงามนะครับหลวงพ่อกวยปลุกเสกครับเหรียญรุ่นนี้ครับเหรียญพุทธศิลาปี21นะครับหายากมากนะพี่นะ รุ่นนี้ก็ไปอยู่กับชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากเลยนะครับวัดโพงามนะครับสัพพยาจังหวัดชัยนาท21นะครับแบ่งให้นะครับเหรียญละ300ครับได้เข้ามา3เหรียญนะพี่นะ เหรียญละ300บาทนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะครับโพงาม21นะพี่นะหลวงพ่อกวยปลุกเสกได้มา3เหรียญนะครับ ได้มา3เหรียญครับพี่ เหรียญรุ่นนี้ครับ300บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต่อมาครับมาที่หลวงปู่ทวดนะพี่นะเป็นนะครับพิมพ์พระรอดนะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดวัดห้วยมงคลครับปี51รุ่นปฏิหารประสบการณ์ครับออกจากวัดก็349บาทเลยครับเสน่ห์จันแดงแบบนี้นะครับ พิมพ์พระรอดครับหลังอุดข้าวสารหินนะครับอุดข้าวสารหินแบบนี้เลยนะครับ แบ่งให้นะครับแบ่งให้องค์ละ200บาทนะครับแบ่งให้องค์ละ200บาทเท่านั้นนะครับหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์พระรอดนะพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่พระสมเด็จวัดวังขอนนะครับสมเด็จวัดวังขอนสภาพกรุนะพี่นะรุ่นนี้หลวงพ่อกวยนะครับปลุกเสกลงกรุปี13หลวงปู่หมุนวัดซับลำไยเสกเปิดกรุนะครับในปี40นะครับ รุ่นนี้ครับเกจิชื่อดัง2คณาจารย์นะครับปลุกเสกเลยนะครับรุ่นนี้ครับวังขอนนะครับได้เข้ามาทั้งหมด4องค์นะครับองค์นี้สภาพกรุหนาๆเลยนะครับพี่นะ สภาพกรุครับวังขอนนะครับ วังขอนได้มาทั้งหมด4องค์ครับ ได้มา4องค์นะพี่นะองค์นี้จะเป็นออกชมพูชมพูด้วยนะครับ องค์นี้จะออกชมพูชมพูว่านสบู่เลือดด้วยนะพี่นะโซนชมพูนะครับวัดวังขอนถือว่าเป็นโซนนิยมเลยนะครับ สมเด็จวัดวังขอนนะครับเอาไปองค์ละ300นะครับแล้วก็โพงาม21นะครับเอาเฉลี่ยไปเหมือนกันนะครับเอาไป300เหมือนกันนะพี่นะพิมพ์ลึกนะครับปกตินี่ผมจะเปิด400 ถึง 500เลยนะครับเอาไป300ถ้วนนะครับพิมพ์ลึกโพงาม21นะครับ พิมพ์ลึกวัดโพงาม21หลวงพ่อกวยปลุกเสกครับเนื้อผงน้ำมันนะพี่นะเนื้อผงน้ำมันสวยเลยนะครับ300บาทเท่านั้นนะครับมีทั้งหมด4องค์เหมือนกันนะครับพี่นะ ต่อมานะครับมาที่นะครับมาที่รูปถ่ายหลังพระพุทธนะครับหลวงพ่อกวยปี65ครับรุ่นศิษย์มีครูนะครับศิษย์มีครูหลังยันครูครับรุ่นนี้ครับปี65นะพี่นะ บานนี้มีตะเข็บด้วยนะครับบานนี้มีตะเข็บด้วยครับผมมีทั้งหมด2บานนะครับวันนี้ก็ได้มาทั้งหมด2บานนะครับ มีทั้งหมด2บานนะพี่นะ แบ่งให้นะครับบานละนะครับ300บาทนะครับ บานละ300นะครับพี่นะแล้วก็หลังตะวันนะครับเหลือ1บานนะครับปี64ครับรุ่นรวมใจสิทธิ์นะครับแบ่งให้บานละ250ครับพี่ บานละ250บาทครับหลังแผ่นยันนะครับอิติปิโสเตียรุ่นแรกที่เป็นแผ่นยันครับ 150 เท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับมาที่รูปถ่ายพระอาจารย์เถิงวัดงิ้วนะครับ พระอาจารย์เถิงวัดงิ้วครับขึ้นชื่อเลยนะครับสายเหนียวเมืองชัยนาทนะครับหลวงพ่อเถิงวัดงิ้วนะครับรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสมทบทุนในการสร้างเมรุนะครับไม่ทันนะครับหลวงพ่อเถิงเสกนะครับเพราะเป็นรุ่นย้อนยุคนะครับครบรอบชาตกาล100 ปีนะครับเป็นรูปถ่ายสายเหนียวนะพี่นะรูปย้อนยุคพระอาจารย์เถิงวัดงิ้วพัดยศแบบนี้นะครับสวยเลยพี่นะคนชัยนาทก็จะเป็นที่ทราบกันดีครับว่าหลวงพ่อเถิงท่านนะครับขึ้นชื่อทางด้านนะครับสายเหนียวทางด้านเมตตานะพี่นะ ลันเลขกำกับชัดเจนนะครับด้านหลังเป็นหลังยันเสือเพ่นนะครับหลังยันเสือเพ่นแบบนี้เลยนะครับพี่นะ หลังยันเสือเพ่นนะครับแบ่งให้นะครับบานละนะครับ150 บาทนะพี่นะบานละ150 บาทเท่านั้นนะครับกล่องเดิมครบด้วยนะครับ รายการต่อมาครับมาที่เหรียญนะครับมาที่เหรียญราหูอมจันทร์มหาเทพสิทธิโชตินะครับรุ่นนี้ครับกับร้ายกลายเป็นดีปี62นะพี่นะรุ่นนี้พิธีใหญ่มากนะครับผมเคยได้ชุดกรรมการมาแบ่งอยู่นะครับวันนี้ได้เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาครับราหูอมจันทร์นะครับรุ่นนี้เป็นตำรับนะครับของหลวงพ่อน้อยนะพี่นะเป็นตำรับนะพี่นะรุ่นนี้ครับย้อนยุคนะครับ รุ่นนี้สวยเลยพี่นะ แบ่งให้นะครับแบ่งให้องค์ละ200เท่านั้นนะครับแบ่งให้องค์ละ200 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่หลวงพ่อโมวัดจันทนารามนะครับเหรียญมหาอำนาจหลวงพ่อโมครับสายเหนียวเมืองชัยนาทนะครับพี่นะเมืองห้วยกดนะครับ สายเหนียวเมืองน้ำตาลนะพี่นะ หลวงพ่อโมวัดจันทนารามนะครับรุ่นนี้ครับ หลวงพ่อโมนะครับวัดจันทนารามปี64ครับหลังสิงห์มหาอำนาจนะครับเป็นวัตถุมงคลย้อนยุคนะครับปี64รุ่นนี้ครับเกจิร่วมเสกหลายคณาจารย์เลยนะครับรุ่นนี้นะพี่นะ แบ่งให้นะครับองค์ละ250เท่านั้นนะครับ องค์ละ250 บาทเท่านั้นนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อโมวัดจันทนารามครับ ต่อมาครับมาที่พระหูยานนะพี่นะ พระหูยานหลวงพ่อวิชัยเหลือ2องค์สุดท้ายนะครับเหลือ2องค์สุดท้ายครับเลข164เลข1นะครับ4นะพี่นะ14 149นะครับ149ครับเหลือ2องค์สุดท้ายนะครับแบ่งให้นะครับองค์ละ400เท่านั้นนะครับพระหูยานปี68หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นสร้างทั้งหมด200องค์เท่านั้นนะครับ ต่อมามาที่พระปิดตานะครับพระปิดตาหมดหนี้นะครับของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวครับปี 2545ครับมีทั้งหมด2องค์นะพี่นะวันนี้นะครับปิดตาหมดหนี้หลังยันหนุนดวงนะครับ หลังยันหนุนดวงนะพี่นะปิดตาหมดหนี้ครับรุ่นนี้ทันหลวงปู่นะครับทันหลวงปู่เสกครับ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ไปองค์ละ150 บาทเท่านั้นนะครับมี2องค์เท่านั้นนะพี่นะ รายการต่อมามอนะพี่นะมอหลวงพ่อกวยปี 2562 นะครับเล่มใหญ่เอาแบบเฉลี่ยแบ่งไปเลยครับ 1,900 บาทนะครับเอาไป 1,900 บาทเท่านั้นครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยครับมอเล่มนี้เป็นเล่มกระดูกนะพี่นะกระดูกฝักกระดูกครับมอหลวงพ่อกวยปี 62 นี้จะเป็นย้อนยุคนะครับม5นิ้วรุ่นแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ปี 62 ออกตรงโดยวัดท่านเลยนะครับ เอาไป 1,900 บาทนะครับจัดโปรโมชั่นไปเลยครับพี่จัดโปรโมชั่นไปเลยนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลนะครับเกจิชื่อดังเพียงเท่านี้นะครับพี่นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ